ตบมือหน่อยค่ะ ดูอนุบาล2บ้างนะคะห้องไหนจะโดนได้คะแนน10 ดาว อนุบาล2/1เด็กหญิงพัฒนิตาบุญยัง ไม่ให้กำลังใจเพื่อนเลยเหรอคะตบมือหน่อยค่ะ อนุบาล2/2เด็กหญิงมานิตาอุณาศรี อนุบาล2/3เด็กหญิงระมนยามาสกิ อนุบาล2/4เด็กหญิงออนกัญญาบุญชอบ อนุบาล2/5เด็กชายวิริศพลพนิษสมศิริ อนุบาล2/6เด็กชายภัทรพลแจ่มใส อนุบาล2/7เด็กหญิงโรสรินวัฒนาสุขธนารัตน์ โอ้โห น้องอ.2ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะเสียงดังมากนะคะเดี๋ยวดูพี่อ.3หน่อย อนุบาล3/1เด็กหญิงอาริยานินาสโตน ตบมือหน่อยค่ะ โอ้10 ดาวเลย อนุบาล3/2เด็กหญิงปริญญาดาพัฒทุม